สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมจิ Mochi CH ค่ะ
มองผมแบบนี้อะครับ ถ้า
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ทุกคนเป็นผมจะรู้สึกยังไงครับ อย่ายั่วพี่สิ
การยอมรับจากแฟนคลับทั่วฟ้าเมืองไทย ความรักรอยยิ้มเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย
เสียง ใต้ต้นสะแบงระฆังโตแลงดังวอนวอ ใจทำนี้ ทำหอมคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล พอจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่
บ่ฮู้มื้อใด สิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีไผ ดอกทางอายจากสิเฝ้ารอวันที่อายคืนมากลับคืนมาหา สาวนา
เสียง ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่ประดัง ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
ไม่ได้
เอา พี่ ทำไมไม่ห้ามหน่อย
เอา จะห้ามนี่ ร้องออกมาเพลงเดียวจะให้ทุกคนกลับบ้านไม่ได้ เพราะว่าหลายคนวันนี้เข้ามารอให้พี่หอมแก้มแอนก่อน
เอ้า
จริงๆแล้วเนี่ย พี่น้องเชียงคานบอกว่าไม่ต้องร้องเพลงก็ได้นะมายืนหอมแก้มให้ดูเฉยๆก็ดี
บ่ได้เด้ มันสิว่าจ้างมาหอมแก้มอย่างเดียวบ่ได้เด้บัดมันสิมีคนจ้างอีหลีเด้จังได
เดี๋ยวทัวร์ลงนะฮะ
โอ้
ครับ
นะคะ สวัสดีทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะคะ แอนอรดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเชียงคานค่ะพี่น้องเมืองเลยพี่น้องหลายๆที่มาให้กำลังแรงใจในวันนี้แล้วก็ได้มาเที่ยวงานด้วยนะคะ
ครับ ครับวันนี้นะฮะรู้สึกหลงรักเชียงคานมากเลยนะครับขอบพระคุณการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับถ้าเป็นวงใหญ่มานะครับก็จะอบอุ่นแบบนี้แต่วันนี้กับคอนเสิร์ตยิ่งอบอุ่นนะฮะเห็นพลังความรักจากพี่น้องแฟนคลับ
ใช่แล้ว เอา
เอา
เดี๋ยว นักดนตรีวันนี้ทีมใหม่นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับอรดีแบนด์หน่วยที่1ด้วย อยากจะบอกว่า หน้าตาดีเพราะว่า
อะไร อะไร
คิดไม่ออก หน้าตาดีเพราะว่าจวงค่ะ